สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ stage วิ่งจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ รางวัลเราลุ้นกันนะครับ ตอน สี่โมงเย็นเวลาเดิมนะครับอ่าซึ่ง stage จบปุ๊บเนี่ยก็มีการเพิ่มโอกาสทันทีเลยนะครับ เป็นการเพิ่มโอกาสเจสสิก้านะครับกับโคนี่อ่าแล้วก็ในส่วนของเกียร์เรียวนาร์ดนะครับอ่าเจสสิก้าใครยังไม่รู้นะครับว่ามันมีความเก่งกาจสักแค่ไหน เข้ามาดูคลิปที่ช่องได้เลยนะครับ ทั้งคลิปรีวิวนะครับ คลิป battle คลิปทดสอบ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ อ่าส่วนของ ธาตุยอดนิยม อืมธาตุยอดนิยม อ่ะมีกาชา hyper อีกนะครับอ่ะผมไม่ค่อยได้เปิดนะอ่ะเป็นธาตุไม้ยอดนิยมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยศัตรูใน stage event รอบหน้านะครับ เป็นธาตุไฟนะ ยังไม่มีแสงและมืดมานะครับ ก็ธาตุไม้มีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง ผมว่ายังดูเฉยๆนะ เออเก็บเอาไว้เปิดเดือนหน้าครับ อันนี้คือเตือนแล้วนะครับ ส่วนตั๋วนะครับ เอาไว้เปิดเดือนนี้ก็ได้รูบี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะสายฟรีเนี่ยให้ไปเปิดเดือนหน้านะครับอ่าเดือนนี้ตั๋วมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวจบ stage event นะครับ รับรางวัลตั๋วอีกเนี่ยก็เดี๋ยวมาเปิดอีก อ่ะตอนนี้เอาตั๋วที่เก็บสะสมมานะครับ มาเปิดดีกว่า โอเค ถูกตู้นะ อ่ะเช็คกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค มาลุ้นกันครับ ไอ ดี หลักยังเปิดไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยนะ ก็คือเจสสิก้านั่นเองครับ อีกตัวหนึ่งซารี่หน้าไม้ แม้ว่าไม่เพิ่มโอกาส อ่ะมันก็อาจจะมาก็ได้นะ โอเค มาลุ้นกันครับ เปิดได้สามรอบ อ่าเดี๋ยวจบ อ่าเดี๋ยวรับรางวัลตอนเย็นอีกก็น่าจะได้อีกสักประมาณรวมสิบห้าใบมั้งอ่ะไม่แน่ใจนะ โอ้โห ตกใจ ตกใจทำไมเนี่ย ตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวได้ปั้น max ไหมเนี่ย ผมเปิดได้ตัวนี้สี่ตัวแล้วนะครับ คือเพิ่มโอกาสเนี่ยมันแบบเพิ่มโอกาสจริงๆ โอ้โห แต่แบบอยากได้เจสสิก้านะ เอาแซลลี่มาบ้างก็ได้นะครับ เออ ผมจะได้แบบ เอามาเก็บเอาไว้ก่อน อ่า เผื่อวันหนึ่งปั้น max นะครับ เจสสิก้ามาหน่อยเถอะ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่คือจะบอกว่ามันคือเพิ่มโอกาสให้เราใช่ไหม โอ้โห ก๊อปปี้วางชัดๆ คือถ้าเกิดมันเป็นตัวที่แบบพอจะเก่งพอจะใช้งานได้สักนิดนึงเนี่ย โอ้โห เราจะดีใจมากเลยนะ เพราะว่ามันจะประหยัดกบในการปั้น max นะครับ แต่คราวนี้มันเป็นแบบนี้ไง โอ้โห แจกเยอะจริงๆนะครับสำหรับตัวโคนี่ฮาโลวีนนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สอง นะครับ ไอ ดี นี้กล่องของขวัญนี้เปิดไม่ทันชาวบ้านนะ ลืมเปิดไปหนึ่งรอบนะครับ โอเค มาดูกันว่ามีตั๋วเท่าไหร่นะครับ คือน่าจะมีน้อยกว่า ไอ ดี อื่นๆนะ โอเค มีอยู่ สิบสาม ใบครับ ก็ขอเปิด สอง รอบก่อนแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดซ้ำอีกนะครับ เพราะว่าเย็นนี้ก็ได้รับรางวัลกันนะครับ หวังว่าจะไม่ออกมาเป็นโคนี่ฮาโลวีน ฮาโลวีน เออ ไม่ออกฮาโลวีนแบบเกลื่อนกลาดนะ จัดมาซะหน่อย ไอ ดี นี้ก็ยังเปิดไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ เจสสิก้ามาจะดีใจมากโอ้โหเจสสิก้าไม่ดำน้ำแบบนี้นะ โอ้สงสัย ไอ ดี สองก็จะยังไม่ได้ Ranger ตัวจำแจ่มนะครับ อ่ะซารีหน้าไม้มานี่ก็ ดีใจได้อยู่นะสองตัวนี้เท่านั้นนะครับจัดมาสักหนึ่งตัวโอ้โหเป็นแซลลี่ตะบองเพชรนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับ ไอ ดี สาม ไม่เปิดนะครับเพราะว่าเปิดได้ครบทั้งเจสสิก้านะครับแล้วก็ตัวของแซลลี่หน้าไม้แล้วนะครับ ไอ ดี สี่ เปิดได้แซลลี่หน้าไม้แล้วนะครับแล้วก็ปั้น max เรียบร้อยแล้วแต่มาตามล่าเจสสิก้านั่นเองขอล่าเจสสิก้าสักนิดหนึ่งนะ อ่ะมีสิบสี่ใบเท่านั้นก็เปิดกัน สองรอบก่อนก็ได้นะ อ่ารอรับ ตั๋วนะครับจากเย็นนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคมาลุ้นกันครับเจสสิก้าเท่านั้น ที่เราต้องการ ซารีหน้าไม้ ไอ ดี นี้ได้มานี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะถือว่า damage เจ๋งอยู่เหมือนกันนะครับ มาร์ชเมลโล่ สงสัยจะไม่ออกแล้วมั้งเนี่ยคือแสงน้ำมืดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะออกด้วยตั๋วนะครับใน ไอ ดี รองเนี่ยของผมเนี่ยตั๋วเนี่ยเปิดได้ใน ไอ ดี รองค่อนข้างจะบ่อยนะตัวแสงมืดเนี่ยตัดมาหน่อยโอ้โหไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับอ่าก็น่าจะมี สิบห้าใบถึงไหม น่าจะถึงนะโอเคมีสิบหกใบครับได้ลุ้นสามครั้ง ไอ ดี นี้ก็อยากได้สองตัวนะทั้งเจสสิก้านะครับแล้วก็ตัวของแซลลี่หน้าไม้นะครับ อ่าอยากได้เจสสิก้ามากกว่านะเพราะว่าตัว damage ธาตุไม้เนี่ย ไอ ดี นี้ผมมีไทกะอยู่แล้วนะครับ โอเคออกมาหน่อย ไม่ได้ออกมานานแล้ว ไอ ดี นี้โอ้โหยังเป็นแซลลี่ตะบองเพชรอยู่ ช่วงนี้ฮอตเหลือเกินนะ ตะบองเพชรนะครับกับเจ้าแดนนะครับทักปุ๊บมันมาปั๊บเลยนะอีกตัวหนึ่งคือตัวอลิสนะครับอลิสหัวแดงนะไม่ใช่หัวม่วงนะครับ เจมส์แวมไพร์ โอ้ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะตัวพวกนี้ คือผมจะ เลือกใช้ตัวที่ เจ๋งๆสักนิดนึงครับจริงๆเจมส์แวมไพร์นี่ก็ใช้งานได้นะเป็นตัว buff นะครับของอ่าธาตุไม้ damage ก็มีอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โหแล้วก็มาแบบนี้เลยนะตัวธาตุไฟครับมูลหมูป่านะครับก็ตัวพวกนี้พอจะใช้ได้แหละแต่ว่าก็ลีกที่ไม่สูงมากนักนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี หก นะครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าจะเกลือหรือเปล่านะอาจจะเกิดเกลือไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ รอรับตั๋วจาก Stage Event เนี่ยมาเปิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้ก็เก็บยาวเหมือนกันโอ้โหมีแค่สิบสี่ใบเองอะ เสียดายนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไว้เปิดนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ โอเคมาลุ้นกันครับ ไอ ดี นี้ก็อยากได้ทั้งสองตัวนะครับ อ่าแต่ว่าอยากได้เจสสิก้าเป็นหลักนะคือเจสสิก้าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนี่ก็คือใช้งานดีอยู่เหมือนกันนะ อ่าใครยังไม่รู้นะครับว่าเจสสิก้าเจ๋งแค่ไหนเนี่ยเข้ามาดูคลิปกันได้ คือทั้งรีวิว battle นี่เพียบเลยทีเดียวโอ้โหตัวบึ้มบึ้มมาเลยนะ โอ้โหสีครับเอ็ดเวิร์ดนะครับขอแบบตัวใช้งานได้หน่อยได้ไหมเนี่ย ไอ ดี นี้ คือ ไอ ดี หกนี่แบบว่ารู้สึกจะเกลือติดต่อกันมายาวนานอยู่เหมือนกันนะ เริ่มเริ่มจะเพลียแล้วนะครับแต่ก็คือมันยังมีตัวหลักในทีมอยู่อะที่แบบมันยังเล่นได้อยู่โอ้โหแล้วก็ไม่ได้จริงๆนะสงสัยต้องลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากรับตั๋วจาก Stage Event นะ บทสรุปการเปิดกาชาวันนี้ก็เละอีกแล้วนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรับรางวัลจาก Stage Event นะครับสี่โมงเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมาเปิดกันอีกครั้งหนึ่งนะก็เปิดทุก ไอ ดี นะครับยกเว้น ไอ ดี สาม เพราะว่าเปิดได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าส่วนคำแนะนำของผมคือตอนนี้เนี่ยมีคนถามมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับว่าพี่ Ranger ธาตุมืดจะมาไหมคือผมมองว่ามันผิดปกตินะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นรอบที่มันจะต้องมานะคือตกรอบแสงและมืดเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลของ Ranger มาก่อนเลยนะครับทั้งคู่นะครับแล้วก็ต้นเดือนเนี่ยก็มักจะเปิดตัวด้วยธาตุแสงก่อนนะครับแล้วก็กลางเดือนเนี่ยจะเป็นธาตุมืดนะครับซึ่งเราก็จะต้องเห็นนะว่าอีกตัวนึงเนี่ยอ่ะหน้าตาเป็นยังไงบางทีนี่เห็น skill เห็นความสามารถอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่รอบนี้นะครับ ผมไม่เห็นอะไรเลย คือจริงๆอะผมรู้อะไรมาบ้างแหละแต่ว่าครั้งนี้คือมันไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมก็เลยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันจะมาไหมซึ่งมันก็มีโอกาสนะที่จะมาแล้วไม่มานะครับคือเดือนหน้าธันวาคมเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอ่าเป็นตัวเบลล่าบินนะซึ่งมันมานอกรอบนะครับเป็นธาตุแสงโผล่ออกมานอกรอบนะครับผมก็เลยคาดเดาไว้ว่าถ้าตัวมืดเนี่ยไม่มาในเดือนนี้นะครับอ่าคริสต์มาสเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวธาตุมืดเนี่ยจะออกมาเป็นตัวพิเศษนะครับแต่มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะคริสต์มาสเป็นธาตุมืดนะครับหรืออาจจะข้ามไปเดือนมกราเลยก็ได้เป็นธาตุมืดเหมือนกับปีที่แล้วล่ะเป็นตัวของอ่า อะไรอะแซนดี้หิมะอ่าแซนดี้หิมะธาตุมืดมาตอนปีใหม่ก็มีความเป็นไปได้นะที่ธาตุมืดเนี่ยตัวที่ตกค้างเนี่ยอาจจะมาเป็นอ่าช่วงคริสต์มาสนะครับเดือนหน้าหรือไม่ก็เป็นมกราคมนะครับแล้วก็คริสต์มาสก็อาจจะเป็นตัวเบลล่าบินเนี่ยกลับมาขายใหม่อ่ะส่วนเดือนหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเยอะนะครับมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันให้ดีๆแล้วนะครับ กิจกรรมของรอบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูให้นิดนึง จะไปจบวันที่สามสิบพฤศจิกาใช่ไหมตรงกับวันจันทร์นะครับจันทร์ที่สามสิบฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเก็บ ruby นะครับจาก พี วี พี สามสัปดาห์นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะเสาร์สิบสี่นะครับเสาร์ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เสาร์ยี่สิบแปดวางแผนกันให้ดีๆผมแนะนำเลยนะครับว่าตั๋วนะครับที่ได้เนี่ยในเดือนนี้นะครับจาก Stage Event นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับกล่องของขวัญจากแซลลี่เนี่ยถ้าชอบเจสสิก้าอัตราที่บอกไปแล้วมีรีวิวมีอะไรหมดแล้วนะครับไปดูกันได้ถ้าชอบนะครับก็เอาตั๋วเนี่ยมาตามล่าเจสสิก้านะครับส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ อ่าตัวของแซลลี่หน้าไม้นะครับกับตัวของโคนี่ฮาโลวีนอ่ามีคนถามเข้ามาว่าหลังจากนี้จะเปิดได้อีกไหมเปิดได้นะครับเพราะว่ามันเป็น Ranger ตัวปกติเออมันไม่ใช่ตัวพิเศษไม่ใช่ตัว limited นะครับมันสามารถเปิดได้แต่ตามที่บอกว่าตัวไหนที่ยังเปิดได้อยู่เนี่ยมันก็ใช่ว่าจะออกง่ายๆนะโดยเฉพาะตัวที่มันเก่งๆนะครับอาจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบคือผมชอบเจสสิก้าแต่ว่า ไอ ดี หลักเนี่ยผมก็อาจจะมีทิ้งอยู่เหมือนกันนะอ่ะไม่แน่อาจจะเปิดอีกสักนิดหน่อยนะในส่วนของ ไอ ดี หลักคือตั๋วเนี่ยเปิดแน่นอนนะส่วน ไอ ดี รองๆเนี่ยผมเก็บ ruby หมดแล้วนะครับคือผมจะเอาทุกอย่างเนี่ยไปที่เดือนหน้าเลยคือเดือนหน้าเนี่ยบอกได้แค่ว่า เจ๋งแต่ไม่รู้ Ranger จะเก่งหรือเปล่าอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ย Ranger เนี่ยอาจจะมาเป็นแบบเรื่องที่เรารู้จักกันนะครับแต่ความเก่งกาจอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้นะอันนี้คือแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับอ่ะสุดท้ายผมแนะนำว่า ให้เก็บ ruby ไปที่เดือนหน้ายกเว้นว่าอยากจะทุ่มเทกับเดือนนี้เหลือเกินอ่ะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับอ่ะสุดท้ายครับอ่าโปรโมทกิจกรรม TKrangers Tournament กันนิดนึงนะครับคือให้เปิดทายผลไปแล้วนะยังไม่มีใครกล้าทายผลเลยนะครับ อ่าซึ่งกิจกรรมเนี่ยผมจะเปิดรับทายไปจนถึงวันพุธนะพุธที่เท่าไหร่สิบแปดอ่ะพุธที่สิบแปดครับแล้วก็ จะอิงเวลาเป็นสำคัญนะใครทายหลังจากนั้นก็จะไม่ได้แล้วนะครับซึ่งรอบแปดคนสุดท้ายเอาจริงๆแข่งจบเรียบร้อยแล้วได้ผู้ชนะสี่คนสุดท้ายแล้วแต่คลิปเดี๋ยวผมจะทยอยลงนะครับอ่าวันละคลิปนะครับจะได้รู้กันว่าคนชนะเป็นใครนะครับทีมเขาเจ๋งแค่ไหนใช้ตัวอะไรเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับก็เดี๋ยวจะทยอยลงวันละคลิปนะครับอ่าแล้วก็ดูให้ครบแล้วค่อยไปทายผลอีกทีหนึ่งก็ได้นะอ่าหรือว่าจะทายก่อนก็ได้นะครับแล้วก็พอรู้ว่าเฮ้ยเป็นสี่คนนี้ไม่ตรงกับใจเราอะไรประมาณนี้ก็ค่อยไปลบนะครับคอมเมนต์แล้วก็ทายใหม่ครั้งไปดูกติกากันที่เพจ Facebook TKrangers Game Zone ได้นะครับ รางวัลนะ สองพัน บาทนะครับก็จะแจกเป็นหนึ่งร้อยบาทยี่สิบรางวัลนะครับถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาอีกอ่าอันนี้คือไม่แน่อาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาอีกก็อาจจะเอาไปทบอีกนะครับก็จะเพิ่มอีกนะครับเป็นอ่ารางวัลละร้อยไปเรื่อยๆตามสปอนเซอร์ว่าจะให้มาเท่าไหร่นะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตั๋วกันอีกรอบนึงส่วนเย็นนี้ใครจะลุ้นกันเย็นนี้ก็ลุ้นกันได้เลยนะครับอ่าขอให้โชคดีได้ตัวที่ต้องการแล้วกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ